บอกมาคำเดียว
มันต้องมีเสียงออกมา จะตอบว่าอะไรก็ได้ตอบมาเลยอย่างเงี้ย อืม
อ่ะพูดมาหนึ่งประโยค
ผม
เอาไหมเอาไหมฟังใหม่นะคะทำหูฟังหนึ่งสองสาม
รู้รู้แต่เสียงเขาจะใหญ่ๆ
ผมคือขุนแผน
อมมืออุ่นแอน
โอ้ อุ่นแอน
อมมืออุ่นแอน อุ่นแอนหรืออุ่นแอน แบบนี้ขุนช้างมากกว่านะ
ใช่น่าจะใช่ขุนแผนเนาะคุณแจ้งว่า
อมมืออุ่นแอน อ่ะ เดี๋ยวนะคะเราจะให้ครูวัดครูวัดว่าไงคะ ครูวัดบอกว่าน่าจะเป็นขุนช้างมากกว่านะคะเราจะถามว่า คุณ กินข้าววันละกี่มื้อ
หอ
อีอื้อ อีอื้อสามมื้อ
หอม
สามมื้อ
สาม
สามมื้อ เราจะให้เด็กๆช่วยกัน คุณคิดว่าขุนแผนคนนี้อยู่ห้องอะไรชื่อว่าอะไร อ่าเดี๋ยวก่อน มีคนบอกว่าป หก คุณอยู่ป หก ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่แล้ว
โอ้ยทำไมเฉลยเขาง่ายจัง
แล้ว
เล่นตัวหน่อยสิเออ
แล้วคิดว่าเขาคือใครในโรงเรียนนี้เขาคือพี่ อ่ามีคนบอกว่าคุณชื่อคุณเหนือใช่ไหม อ้าว คุณชื่อ พี่ภูทร
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ภูทร เมื่อก่อนคุณชื่อเพชรภูทรใช่ไหม
รู้แม้กระทั่งชื่อเก่าด้วยนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอ๊ะใครอ่ะ นามสกุลโนกุลชาใช่ไหมคุณต้องตอบให้ถูกแล้วนะห้ามโกหกนะใช่ไหม
ใช่
ใช่
เดี๋ยว
ดัง
เดี๋ยวสักพักโคอ้วนก็จะมาเป็นชื่อพ่อชื่อแม่ละถ้าไม่ถ้าไม่ใช่นะ
เอาละ คำตอบคือแทดมแทดมแทมแทมแทม
เฉลยเป็นมนต์เลย
เดี๋ยวเปิดหน้ากากเลยนะแทดมแทดมแทมแทมแทมเปิดเลย อาหันหน้าไป
เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยทายถูกด้วยนะคะ จริงๆมันก็ไม่ยากเท่าไหร่ก็ดูหุ่นพี่เขาสิ
โอ้โห สุวรรณมารี เราจะถามว่า คุณอยู่บ้านอะไร เดี๋ยวก่อนสิกองเชียร์ให้เขาตอบไม่ใช่ว่าเราตอบ อยู่บ้านอะไรนะคะ
ทุกที่ที่อยู่ได้
อยู่ทุกที่ที่อยู่ได้ วันนี้ถามว่าวันนี้วันนี้คุณใส่เอ้ยใส่ชุดพละหรือชุดนักเรียน ไม่รู้อ่ะเรามาตอบพร้อมกันสิเขาคือใคร นี่ อ่าหันหน้าไปแล้วเปิดหน้ากากออก
โหดนตรีมา รู้สึกภูมิใจมากใช่ไหมลูกที่ตอบได้
อ่า มีเลขหนึ่งแล้วก็มีทองเขาคือใครนาง เดี๋ยวก่อนดิบอกก่อนว่าเขาคือนางอะไรในวรรณคดี มีเลขหนึ่งกับมีเลขมีทองคืออะไร วันภูใช่ไหม ภูทองใช่ไหม วันทองมาจากวรรณคดีเรื่อง
วรรณคดีเรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องอะไร ขุนให้อ้วนใช่ไหม ขุนอะไรนะ ขุนแผนแสนสถานนะคะถามว่า คุณอยู่ประถมหรือมัธยม เราจะให้เขาหันหน้าไปแล้วก็เปิด
ดีใจอีกแล้ว
โอ้ คนนี้คนนี้เด็ดสุดครูแคทไม่รู้จักเลย
ทายยากมาก อ่ะไปใกล้
เราจะถามว่า อย่าพึ่งดิ
ๆเอาตัวละครที่เขาเป็นก่อนดีกว่า
เราจะถามว่า วันนี้เนี่ย คุณ ไม่ใช่ผัดกะเพราใส่ผักบุ้งยัง
อย่างเพิ่งยังไม่ให้ทาย
วันนี้เนี่ย คุณมาเข้าแถวทันเวลาไหม
ท่าน
ทันคุณรู้จักผอ.โรงเรียนเราไหม
รู้จัก
ชื่อว่าอะไรอ๋อ
นายผู้เจ้าเซตา
ไอ้ไอ้เจอเจอเดินจ้าอะไรสักอย่างละ
เราจะให้เขาหันหน้าไป นะ คิดว่าใคร โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้ครูแคทเห็นเห็นท่าไหนเมื่อกี้ทำท่ายังไงใส่กล้องนะ เมื่อกี้เดินไปแล้วทำท่ายังไงใส่กล้องอ่ะหนึ่งขอดนตรีหน่อยเมื่อกี้ใส่ทำท่า
ทำทำท่าอะไรใส่กล้อง
ลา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  อ่าพอ ครูแคท เริ่มจะคิดออกแล้วว่าเป็นใคร
รู้ไหมพวกเรารู้ไหมว่าเป็นใคร
รู้ไหมรู้ไหม คือคือ อ่ หันหน้าไป โอ้โห มาแล้วสาวสวยหนูมาจากวรรณคดีเรื่องอะไรคะ
เรื่องขุนแผน
เรื่องขุนแผน เรื่องขุนแผนแล้วหนูชื่อว่าอะไรนะในวรรณคดีอะ
ทองหนึ่งอันค่ะ ทองหนึ่งอันค่ะ ทอง
ทองหนึ่งอันเหมือนเมื่อกี้คืออะไรนะทองหนึ่งอันอะ วันอะไรนะ
วันทองอีกแล้ววันนี้นางเอกเยอะ
วันทอง รู้ไหมว่าเขาคือใคร
โอ้โหเปิดแบบนางงามเลยนะคะ
เออ
สวยมากโอ้ภายใต้หน้ากากนี่แต่งหน้าสวยด้วยนะคะ
เก่งมากเลยป ห้า ครูนุ้ยส่งเข้าประกวดอาเดอะเมส
เอาเอาคนที่เป็นหน้ากากหน้ากากมาก่อน The Mask มาก่อน
อ่าน้องกาเดอะเมสถอยลงเลย
คนที่เฉลยละเดี๋ยวค่อยให้รางวัลทีเดียว
มาเลย
เอาคนที่มีหน้ากากมาให้ให้เพื่อนเพื่อนน้องๆทายก่อนนะคะ โอ้ยอยากจะรู้
โอ้โหขอ music หน่อยขอ
ผีเสื้อสมุทร
music หน่อย
ผีเสื้อสมุทร